เหรอมันเกิดอะไรขึ้นคะกับเออชีวิตคู่ของเรา
ชีวิตคู่นะลูกทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศ แอล จี บี ที กับแบบเรานะคะ
ค่ะ
ลิ้นกับฟันมันต้องมีกระแทกกันบ้าง
อ่า
เออ เพราะฉะนั้นถามว่าวีนผู้ชายไหมเหวี่ยงผู้ชายไหมเออ มันก็มีบ้างแต่ว่านะคะ
อ่า
ผู้ชายก็มาตามง้อเรานะ เออ ผู้ชายก็มาตามง้อเรา แล้วก็เราความที่ว่าเราแพ้ความดีของเขาตั้งแต่ที่ว่าเขาพาเรามาจากบ้าน แล้วก็พาเราไปทำงานก็คืออ่อน
เออใจอ่อน
ใจอ่อน เออ ใจอ่อนบอกตรงๆเลยว่าใจอ่อน แล้วก็วันนี้ยิ่งวันนี้เขามามอบดอกไม้ให้เราในการเปิดตัวหนังของเรายิ่งใจอ่อนยิ่งเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้น
แม่ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยวันนี้เขามาเซอร์ไพรส์
ไม่รู้ตัวมาก่อนใช่
เขาบินเขาบินมาจากเมืองทิพย์เลยเหรอแม่
เขามาจากที่ของเขาเลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อเรามาอีกไหมหรือว่าจะเทเรายังไงเราก็ไม่รู้แต่
อ๋อ คือไม่รู้ว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงด้วย
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ที่รู้แน่ๆก็คือการที่เขามาหาเราแบบนี้ก็คือเขาต้องรักเราและมีใจเรากับมีใจให้
เออ
อะไร
กับเราแน่นอน
แม่คิดว่าอะไรที่ทำให้เราแบบว่าเขามาง้อเราขนาดเนี้ยแม่อะไรที่มันเด็ดมัดใจเขาขนาดเนี้ยคะ
เออ
ก็คือเนื่องจากว่าความที่ว่าเราเข้าใจกันมั้งเพราะว่าเนาะหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเราทัศนคติไม่ตรงกันแต่ว่าณวันนี้เราก็พยายามที่จะปรับตัวให้มันเข้ากับ
เออ เออ
เขาได้แล้วก็เขาก็พยายามที่ปรับตัวอะไรที่มันไม่ดีไม่อะไรที่มันไม่สมควรก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเราให้ได้
เออ จริงๆความสวยเกี่ยวไหมแม่
ความสวยเกี่ยวไหมแต่ฉันว่าไม่เกี่ยวนะเพราะฉันก็เป็นตัวฉันอยู่แบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณงามความดีต่างหากที่มันเกี่ยวนะคะ
อ่าเอออ่ะแม่
คุณงามความดี
แม่ถามถึงปัญหาแล้วกันหลังหลังจากที่แต่งงานไปมันง้องอนกันเรื่องอะไรบ้างยี่สิบเจ็ดวันนั้น
ก็คือยี่สิบเจ็ดวันนั้นมันฮ้องงอนกันเรื่องอะไรบ้างก็คือเกี่ยวกับเรื่องเราทำงานไง
อืม
อ่าบางครั้งไม่มีเวลาให้กับเขาอ่าอันนี้ก็มีส่วนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการใช้ชีวิตคู่กันอ่ะเดี๋ยวฉันจะแต่งแบบนั้นเดี๋ยวฉันจะแต่งตัวแบบนี้มันก็ต้องมีปัญหาเพราะว่าเรา
แสดงว่าเขาห่วงเขาหึงหวงเราเรื่องการแต่งตัวโป๊ะเซ็กซี่เป็นดาวยั่วเนาะเราแม่
ก็
สายยั่ว
เรามันเทศวัยรุ่นเนาะเออเพราะฉะนั้นนะมันก็มีส่วนแต่ว่าลึกๆข้างในก็คือความที่เรามาอยู่กับเขาแล้วต้องปรับนิสัยให้เข้ากับเขาบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังปรับไม่ได้แต่พยายามที่จะปรับจูนเข้าหา
เออ
แต่ก่อนหน้านั้นทะเลาะกันบ้างไหมก่อนหน้านั้นก่อนแต่งทะเลาะกันบ้างไหม
กันค่ะ ก่อนท่านั้น ก็มีบ้างแต่ไม่ถึงกับขั้นที่ว่าจะเลิกรากันแต่ตอนนี้ในเมื่อหลายสิ่งหลายอย่างเขาพูดมาแบบกระแทกใจดำเรามาเราก็หน่อย
ตอนนั้นเรา
เออ
คนเออ
พูดเราแม่ตอนนั้นเราพูดกับเขายังไงที่เราแบบว่าสะบั้นใส่เขาหรือว่าแบบเชิดใส่อะแม่
เราก็ไม่ได้ถึงเราไม่ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นเราก็พูดว่าเออถ้ามาพูดกับเราแรงๆเราเป็นคนที่ว่าไม่ชอบอยู่แล้วคำแรงๆเพราะฉะนั้นการพูดจาน่ะถึงเราจะไม่สวยแต่ว่าเรานะความอยู่ด้วยกันแล้วตกลงปรงใจด้วยกันแล้วก็คือคำพูดสำคัญจะฆ่าคนก็อยู่ที่คำพูดนี่แหละเพราะฉะนั้น อะไรที่มันทำให้กระทบกระเทือนใจก็อย่าพูด
เออแม่ที่เขา
เออ
เออ
ว่าเขาว่าเราแรงๆคือเรื่องการแต่งตัวของเราเหรอหรือ
ก็คือเรื่องการแต่งตัวแล้วการที่ว่าเราอ่ะต้องคุยกับ เอฟ ซีนะ
อ่า
ต้องคุยกับเอฟ
อ๋อ
ซี ก็คือมี เอฟ ซี ทักมาอะไรแบบนี้
เออ
เขาก็จะมัน
ก็หึงเราแหละ
หึงหวงมากเกินไปว่าคุยอะไรนักหนาคุยกับผู้ชาย
เออ
คิดเป็นอื่นหรือไม่อะไรแบบนี้ไง
เออแม่อย่างนี้ดีกรีความเซ็กซี่ของเรามันต้องลดลงไหมคะ
แม่
ลดลงไหมฉันก็เป็นตัวฉันแบบนี้ตลอดไปแหละเออก็บอก
เออ
แม่
เขาแล้ว
เออแต่แต่
แต่เยแต่
อืม
วันนี้แม่มิดชิดมาอืม
คนบอกว่ายี่สิบวันเออยี่สิบวันเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเปลี่ยนไหม
อืม
ถ้าสำหรับทุกคนที่ว่าเคยใช้ชีวิตคู่กันวันเดียวก็เปลี่ยนค่ะ
เออ
เออถ้าทัศนคติแล้วก็ความเข้าใจกันมันไม่มีมันต้องเปลี่ยนแน่นอนค่ะ
อืม
อืมอ่ะแม่
เขาบอกไม่แม่ไม่ไม่ใช่เรื่องความแซ่บบนเตียงใช่ไหมที่เขาบอก
โอ้ยความแซ่บบนเตียงไม่มีหรอกค่ะแต่ว่าเออแต่ว่า
ไม่มีเลยเหรอแม่ไม่แซบเลยเหรอ
แซ่บหนักก็คือ มันอยู่ที่ตัวเราสองคนว่าพร้อมกันไหมเออมีความต้องการไหมเออแต่ถ้าว่าให้พูดจริงๆจากใจฉันจริงๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคุยกับ
เออ เออ อ่ะ
เอฟ ซี การคุยกับคนรอบข้างตลอดจนถึงการที่ว่าเราต้องทำงานแล้วก็ต้องบางครั้งบางคราวเราก็ไม่มีเวลาให้กับเขาตรงนี้เข้าใจได้เนาะว่าเออบางทีบางทีผู้ชายก็นอยเราบ่นเราก็เรื่องแบบนี้แต่เราก็ทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ feel คนทำงานน่ะกลับมาเหนื่อยๆแล้วโดนบ่นโดนว่าแบบนี้มันก็นอยเป็นปกติธรรมดาค่ะ
เออ แม่อย่างนี้ต้องต้องกลับไปปรับความเข้าใจต้องคุยกับเขาไหมว่าตกลงกันใหม่ว่าต้องเข้าใจเรื่องการคุยกับ เอฟ ซี ใหม่
ก็หลังจากนี้ไปเราก็เราก็ต้องปรับความเข้าใจกับเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเราอะเป็นคนของสังคมเพราะฉะนั้นนะการที่ว่าเราจะพูดจะจาการจะวางตัวการจะคุยกับใครต้องเปิดกว้างค่ะ
เอออ่ะแล้วแม่
อือฮะ
เออ
พูดในไลฟ์สดไปแล้วว่าจะหาหาเด็กวัยรุ่นใหม่อย่างนี้ทำไงอ่ะเขา
เออ
โอ
น้อยใจไห้มอ่ะ
ย
เทสใหม่เทสใหม่
เอาอะไรมาหาล่ะลูกในเมื่อเขามาหอในเมื่อเขามาหอขนาดนี้เอาอะไรมาหา
เอ
ก็ทิ้ง
เอ
อ
แล้วกลับไป
อ
เจ้าเจ้า
อยู่กับเขาเลย
ใช่แล้วก็การแต่งงานมันไม่ใช่เป็นคอนเทนต์เลยแล้วก็มันไม่ได้เป็นเป็นอะไรที่ว่าเกิดขึ้นมาง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาอย่างที่บอกว่าคือหลังจากนี้ต้องจับเข่าคุยกันแล้วก็ปรึกษากันว่าถ้าจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันจะต้องมีความเข้าใจกันมากกว่านี้แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันไม่เข้าใจกันก็ขอให้ใช้คำพูดแบบนิ่มนวลแบบที่ว่าเรารับได้แล้วก็เราพร้อมจะรับฟังทุกข้อ
เออ
ทุกปัญหาค่ะ
พอแม่ประกาศ
อย่างนี้ต้องจับเข่าอย่างเดียวเหรอคะแม่ มีจับอย่างอื่นไหมคะ
ก็คือ โอ้ยแต่ไปอื่นพักก่อนค่ะเพราะตอนนี้งานยุ่งมาก
เออ
พอพอแม่ประกาศข่าวมาว่าโสดอะแม่ก็คือ
ชอบโฟกัสงานเหรอ
ไม่เดินหน้าหน่อยไหม
หลายคนก็แบบแอบแซวว่าเป็นร่างสองของเบลล่าหรือเปล่าเพราะว่าออกแบบ
โอ
พร้อมกัน้
เออ
ย
เลยมาคู่กัน
เพราะว่าออกพร้อม
ฉัน
เลย
กันเลยอย่างเงี้ยแม่
ฉันไม่ได้ร่างสองของใครค่ะตัวฉันเองแท้ๆเออ
เออ
แม่แม่แม่มีสถานไหมคะเพราะเขามาเทียบเลยเพราะประเด็นมันออก
แม่
เออ
มาพร้อมกันเบลล่าก็เลิกแม่ก็เลิก
สะพานไหมเราก็ไม่มีนะแต่ว่าความคิดความนอยของฉันฉันในเมื่อฐานะเข้ามาเป็น พูดง่ายๆว่าเราแปลงเพศมาแล้วเนาะความที่ว่าเออ take ฮอร์โมนมาอะไรมาผู้ชายพูดหยาบๆเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความน้อยของเราความน้อยใจของเรานั่นเองค่ะ
อ๋อฮอร์โมนเป็นเหตุถูกไหม
อารมณ์มันสวิงเนาะแม่เนาะ
ฮอร์โมนเป็นเหตุ
โอ้ยฮอร์โมนไม่เป็นเหตุหรอกค่ะแต่ว่าปักองค์ประกอบกันก็คือความเข้าใจกันนี่แหละเป็นเหตุที่สุด
อืม
เออ
เออ
สรุปตอนนี้เลิกไม่เลิกนะแม่
สรุปตอนนี้เขามาคืนดีแล้ว
เอ
เราก็ไม่เลิกสิคะเอ
อ แม่
คืนยศแล้ว
อ
อย่างนี้มันเป็นตำนานไหมคะว่าแต่งไวเลิกไวง้อไวมาก
ใช่ไหม
ตำนานไหมก็คือแม่จะพูดคำซ้ำๆซากๆอยู่เหมือนเดิมว่าจะตำนานหรือไม่ตำนานแต่มันอยู่คนสองคนว่ามีความเข้าใจกันขนาดไหน
เออ
ถ้าเขาพร้อมจะใช้ชีวิตคู่กับเราก็ต้องมีความปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทัศนคติให้มันเข้ากับเราได้แล้วก็เราก็เหมือนกันทำงานมาเหนื่อยๆก็พยายามปรับตัวปรับทัศนคติให้เข้ากับเขาไปได้ค่ะ
เอออ่ะแม่เออ
สรุปว่าคืนยศให้เจ้าหลวงเนาะ
คืนยศแล้ว
ต้องคืนยศสิคะเออ
อ่ะแม่
แม่แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดทะเลาะกันน่ะครั้งต่อไปจะโพสต์ประกาศเลิกอีกไหมอ่ะ
จะเลิกอีกไหม
โอ้ยเราก็ไม่นะไม่นะเออต่อไปเราไม่เอาแล้วเพราะว่าจะมีอะไรหรือว่าจะยังไงเราก็ต้องคิดถึงวันที่
เออ
คบกันวันแรกเนาะฝากถึงเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์นะคะเราต้องดูคุณงามความดีของเขานะคะต้องดูคุณงามความดีของเขาแล้วก็ต้องดูพฤติกรรมของเขาทัศนคติของเขาอย่าตัดสินใจด่วนเหมือนกับ แม่หญิงลีเพราะผิดแล้วผิดเลยนะลูกมันแก้ปัญหามาไม่ได้
อ่ะแม่หลายคนอ่ะ
เพราะฉะนั้นเมืองทิพย์ของเราจะไม่มีแบบความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำแล้วนะแม่
โอ้ยความเจ็บความเจ็บความฉ่ำมันต้องไม่เกิดขึ้นที่เมืองทิพย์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 
ทีบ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 
เอออ่ะแม่หลายคนบอกแม่จกตายังไงคะ
เออ
โอ้ยฉันจะไปจกตาอะไรเออคนแบบฉันไม่มีการจกตาค่ะเพราะว่าอยู่ในสายบุญมาตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรที่มันเป็นแก่นแท้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆอ่ะฉันก็พยายามบอกเยาวรุ่นบอก
เออเออ
เอฟ ซี ฉันตลอดว่าพยายามนะลูกชีวิตคู่มันไม่ได้เกิดมาง่ายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ชายที่ตัดสินใจมาแต่งงานกับ ประเภทแบบเราเนี่ยมันน้อยมากหรือไม่มีเลยเพราะฉะนั้นอย่านะคะอย่าตัดสินใจหรือด่วนตัดสินใจอะไรที่มันไม่ดีขอให้ทุกคนนะคะที่มีชีวิตคู่ปรับทัศนคติให้เข้ากันแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาแล้วก็ทุกคู่จะยืนอยู่
อืม อืม
และก็เคียงคู่กันได้ตลอดไปค่ะ
ค่ะโอเค
แม่เออแม่บอกอะไรแฟนคลับไหมที่เขาร้องห่มร้องไห้พอเลิกเลิกลากัน
เป็นห่วงเขาใจหายกันแม่
เออ
นะคะเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ค่ะแม่หญิงลีคนนี้นะคะจะไม่ทำให้เยาวรุ่นผิดหวังค่ะชีวิตคู่มันเกิดมาได้เราก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันยังไงช่วยกันสานต่อให้มันเป็น มันเป็นอะไรอ่ะก็คือให้มันเป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นต่อไปหรือว่าคู่ต่อไปว่าเออขนาดเพศที่สามอย่างเราเนี่ยก็สามารถมีผู้ชายที่ว่ารักแท้แล้วก็พร้อมยืนเคียงข้างเราไปได้ตลอดค่ะ
อืม
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่แม่เดินน้อง insert หน่อย insert ก่อน
แม่ insert แบบสวยสับที่สุดเยาวรุ่น
แม่
ทิพย์ฝากด้วยนะ
แป๊บนึงนะพี่พศเดี๋ยวหนูขอ insert แป๊บเดียวค่ะ
ขอสกู๊ปขอสกู๊ปแม่หน่อย ได้อันนี้เป็นใครจ้าพี่พศ
เดี๋ยวพี่พศเดี๋ยวพี่โม
รัชดา
พี่โมจะมา
โมจะมามอบช่อ
ดอกไม้ขอโทษพี่พศ
ได้ได้ได้
แป๊บนึงนะพี่โม
ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยก็ได้เพราะว่ายังไม่ไปไหน
เอาโมไหม เอาโมหน่อยก็ได้
ไม่เข้าคู่กันไปเลยนะ
เออ
รอจังหวะด้วย เอาไปให้คนนี้ ไม่ได้ให้คนนี้ นี่เขารอจังหวะด้วยอ่ะ โอเค ของกันค่ะ หอมกันหน่อยค่ะ